สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสอนการติดตั้งแล้วก็ใช้งานโปรแกรมอ่านบัตรประชาชนทางมือถือ WAC Thai ID Android นะคะ หลังจากที่ได้มีการดาวน์โหลดแอปตัวนี้ลงมาในมือถือแล้วเนี่ย ก็ให้เราทำการติดตั้งนะคะ คลิกที่ APK ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำการติดตั้งไป รอสักครู่นะคะ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีไอคอนตามภาพนี้ค่ะ ปรากฏขึ้นมาก็แสดงว่าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะมีการใช้งาน ทางผู้ใช้จะต้องเช็คมือถือของตัวเองก่อนว่ามือถือเครื่องนั้นน่ะรองรับ OTG หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่ามือถือไม่รองรับ ก็จะไม่สามารถใช้แอปนี้ได้นะคะ เราสามารถไปเช็คได้ที่เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วไปที่ตั้งค่าเพิ่มเติมค่ะ แล้วก็มาเปิดการเชื่อมต่อ OTG ที่อยู่ตรงนี้นะคะสำหรับหัวข้อการเชื่อมต่อ OTG อันนี้โดยปกติแล้วจะอยู่ในการตั้งค่าค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับมือถือแต่ละรุ่นด้วยนะคะ ยังไงผู้ใช้จะต้องตรวจสอบในเรื่องของการรองรับ OTG ก่อน เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีฟังก์ชันนี้ มือถือเครื่องนั้นก็จะใช้กับแอป Thai ID Android ไม่ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็ให้เสียบ Reader เข้ากับมือถือรอเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมา เมื่อเปิดแอปขึ้นมานะคะ กรณีที่ลงโปรแกรมครั้งแรกเนี่ย เครื่องจะแสดง device ID ขึ้นมาตามภาพนะคะ ให้ผู้ใช้ส่ง device ID นี้กลับมาที่บริษัท แล้วทางเราจะส่งตัว Activate Product License เนี่ยกลับไปให้ เมื่อได้แล้วเนี่ยก็ให้ Copy ตัว License Key อันนี้ทั้งชุดเลยนะคะ ไม่ต้องตัดอะไรเลย แล้วก็เอาไปแปะเอาไว้ที่ช่อง License Key ตามภาพนะคะ จากนั้นก็กด Activate ค่ะ จากนั้นเมื่อเราเปิดตัวแอปขึ้นมานะคะ ก็จะมีวิธีการใช้งาน แล้วก็ตอบตกลงไป แล้วเราก็กด Open แล้วก็ตอบตกลง จากนั้นเสียบบัตรเข้าไปที่เครื่องอ่านนะคะ แล้วก็กด Read รอสักครู่ค่ะ ข้อมูลจากบัตรประชาชนก็จะมาปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะคะ มีทั้งหมด 3 section แล้วก็สามารถที่จะเลือกดูแต่ละ section ได้ว่าเราต้องการดูข้อมูลตรงไหนนะคะ ในการเสียบบัตร 1 ครั้ง สิ่งที่จะได้มาเนี่ยก็คือจะมีไฟล์ทั้งหมดเนี่ย3ไฟล์ เราสามารถดูไฟล์ที่ได้เนี่ยโดยการไปกดที่โฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีไฟล์ปรากฏขึ้นมาว่ามีไฟล์อะไรบ้างที่ได้จากการอ่านในครั้งนี้ ก็จะมี .png อันนี้จะเป็นรูปภาพนะคะ รูปภาพเจ้าของบัตร ส่วน Text ไฟล์อันนี้ก็จะเป็น Text ไฟล์ซึ่งจะมีข้อมูลของบัตรประชาชนใบนั้น เฉพาะ Text ไฟล์แล้วก็ PNG ไฟล์อันนี้นะคะ จะมี 1 คนต่อ 1 ไฟล์ แล้วก็จะใช้เลขบัตรประชาชนของคนคนนั้นเป็นชื่อไฟล์ค่ะ ส่วนอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ Excel ไฟล์นี้จะมีแค่ไฟล์เดียว บัตรประชาชนทั้งหมดที่ได้มีการอ่านเข้าไปทุกใบ จะอยู่ในไฟล์นี้ทั้งหมดค่ะ เรียงลำดับกันลงมานะคะ ตามนี้ค่ะก็จะมีข้อมูลจากบัตรประชาชนเนี่ยเรียงลำดับกันลงมานะคะ ตามวันเวลาที่ได้มีการอ่านบัตรใบนั้น ต่อมาถ้าเกิดว่าทางผู้ใช้อยากจะรู้ว่าไอตัวโฟลเดอร์อันเนี้ยมันอยู่ที่ตรงไหน ข้อมูลมันจะเก็บอยู่ที่เราไปที่โปรแกรมจัดการนะคะ แล้วก็ไปที่ โทรศัพท์ ไปที่ Document จะมีโฟลเดอร์นี้ค่ะ WAC Thai ID Android ไฟล์ทั้งหมดที่ได้จากการอ่านก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้ทั้งหมดค่ะ